รายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ ชูโชติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีธาตุ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี 1 พฤศจิกายน 2567 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นางรุ่งเรืองรัตน์ ชูโชติ มอบหมายให้นางสาวกมลวรรณ หินคำ ตำแหน่งครู เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ 11/2567 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 พร้อมทั้งรับมอบนามานุกรมพระมหากษัตริย์ไทย เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้ โดยมีพันจ่าเอกก้องนภา ชินวงศ์ ปลัดอาวุโสอำเภอศรีธาตุ รักษาราชการแทนนายอำเภอศรีธาตุ เป็นประธาน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอศรีธาตุ ชั้น 2 จังหวัดอุดรธานี 5 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ ชูโชติ มอบหมายให้นางสาววราพร เปรี้ยวปลี บรรณารักษ์ พร้อมทั้งคณะครู จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยการแจกใบความรู้เรื่องต่างๆ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์งานของห้องสมุดประชาชนให้กับประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอย ณ ตลาดหน้าที่ว่าการอำเภอศรีธาตุ 5 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ ชูโชติ มอบหมายให้บุคลากร สกร. ระดับตำบลทุกตำบล ประถมนิเทศนักศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ สกร. ระดับตำบลทั้ง 7 แห่ง 6 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ ชูโชติ มอบหมายให้นายชนะชน ประทุมทา ครู ร่วมประชุมคณะกรรมการ และกำหนดเกณฑ์ในการประกวดกระทงนางนพมาศ การแข่งขันการทำกระทงสด ขบวนแห่กระทง ในการจัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาล 6 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ ชูโชติ ผู้อำนวยการ สกร. ระดับอำเภอศรีธาตุ พร้อมทั้งนางสาวกมลวรรณ หินคำ ครู เข้าร่วมประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน ครั้งที่ 8/2567 โดยมีนายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นประธาน ณ ห้องประชุมบ้านเชียง ชั้น 2 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี 7 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ ชูโชติ มอบหมายให้นางสาวกมลวรรณ หินคำ นายชนะชน ประทุมทา และบุคลากร สกร. ระดับอำเภอศรีธาตุ ได้เข้าร่วมจัดโครงการพัฒนาบุคลากร การจัดทำซา ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุม สกร. ระดับอำเภอศรีธาตุ 12 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติมอบหมายให้คณะครูสกรระดับอำเภอศรีธาตุเข้าร่วมโครงการอบรมวิทยากรอำเภอสำหรับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี กรณีเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระลาออกในการเลือกตั้งวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 โดยมีนายณัฐพงษ์ วิถี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำอบจ.จังหวัดอุดรธานี เป็นประธาน ณ โรงแรมสยามแกรนด์ ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี 12 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติมอบหมายให้นางลำดวนสังทองดี และนางสาวพวงแก้วสิทธิโชติเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติงาน เพื่อจัดทำแผนค่าใช้จ่ายงบประมาณ 2568 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 พฤศจิกายน 2567 โดยมีนายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงแรมนภาลัย อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี 15 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติมอบหมายให้นายสมัยสุวรรณศรี นางลำดวนสังทองดี เข้าร่วมกิจกรรมประชุมชี้แจงแก่นักเรียนที่ไม่เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุมพุทธรักษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี 15 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติมอบหมายให้นายชนะชนประทุมทา ปฏิบัติหน้าที่กรรมการตัดสินการประกวดกระทงสวยงาม ประกวดกระทงสด ขบวนแห่กระทง โดยเทศบาลตำบลศรีธาตุเป็นผู้จัด ณ บริเวณบึงคำศรี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี 18 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติพร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอศรีธาตุเข้าร่วมอบรมโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายเอกราช ทวีวัฒน์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานเปิดโครงการและบรรยายพิเศษ และมีนายภานุพันธ์ ชื่นบุญ อาจารย์สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เป็นวิทยากร ณ ห้องฟ้าหลวง โรงแรมนภาลัย อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี 19 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติมอบหมายให้นางสาวกมลวรรณหินคำ และนายเจริญคลาฤทธิ์เป็นวิทยากรอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้ง หน่วยเลือกตั้งตำบลจำปีและตำบลหัวนาคำ สำหรับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี กรณีเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระลาออกในการเลือกตั้งวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ณ หอประชุมอำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี 20 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ ชูโชติ มอบหมายให้นายสมัย สุวรรณศรี ครู กศน.ตำบล และนายเอกพันธ์ พรหมราช ครู สรช. เป็นวิทยากร อบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้ง หน่วยเลือกตั้งตำบลหัวนาคำ หน่วยเลือกตั้งที่ 11 ถึง 18 หน่วยเลือกตั้งตำบลหนองนกเขียน หน่วยเลือกตั้งที่ 1 ถึง 7 สำหรับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี กรณีเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระลาออกในการเลือกตั้งวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ณ หอประชุม สภ.อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี 21 พฤศจิกายน 2567 นางสาวชมพูนุช หิริโกกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยนางรุ่งเรืองรัตน์ ชูโชติ ผู้อำนวยการ สกร. ระดับอำเภอศรีธาตุ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สกร. ระดับอำเภอศรีธาตุ ร่วมต้อนรับตรวจเยี่ยมการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษา โดยท่านสุรศักดิ์ พันธ์เจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ หอประชุมโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี 26 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ ชูโชติ มอบหมายให้บุคลากร สกร. ระดับตำบลทั้ง 7 ตำบล จัดกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ณ สกร. ระดับตำบลทั้ง 7 แห่ง 28 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ ชูโชติ ผู้อำนวยการ สกร. ระดับอำเภอศรีธาตุ พร้อมด้วยนายชนะชน ประทุมทา ครู และนายเอกพันธ์ พรหมราช ครู สรช. เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาแพลตฟอร์มทางการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมบ้านเชียงชั้น 2 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี 29 พฤศจิกายน 2567 นางรุ่งเรืองรัตน์ ชูโชติ มอบหมายให้คณะครู สกร. ระดับตำบลทั้ง 7 ตำบล จัดกิจกรรมโครงการทักษะวิชาการปรับพื้นฐานการเรียนรู้ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 พวกเราชาว สกร. ระดับอำเภอศรีธาตุทุกคน ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน ผู้รับบริการ และสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้นไป